ได้อะไร ได้ตัวแกล็กคุกกี้200เลยนะครับผม ได้หินอีก 5,000 เย้ มันคืออะไรอะ <laughs> ดีใจที่ไม่ได้อันนี้อย่างเดียวสักที แถมให้อีกนิดนึงนะครับผมตอนนี้มีกิจกรรมอยู่นะครับ ก็คือกิจกรรม The Candy Hunt Event is now หลักๆก็ง่ายๆครับผมเป็นกิจกรรมง่ายๆคือให้เราไปเก็บเลเวลแหละครับผมไปฟาร์มบอททิ้งเอาไว้ แล้วเราก็จะได้ของมา อันนี้ก็จะบอกเหมือนกันว่าได้อะไรมาบ้าง Star Candy Fancy อ่ะแล้วแต่ แล้วพอเราได้มาปุ๊บใช่ไหมครับ หลักๆที่ผมได้จะได้เป็น Star มา พอสะสมครบ 5 อันปุ๊บ เราก็มา craft ได้ 1 อันใน 3 อันนี้ อันที่ดีที่สุดแน่นอนครับเป็นตัวนี้ อันที่เป็นซ้ายมือสุดใช้ทีละ50,000ช่วง 50 ประมาณ 50-60 เริ่มหาเงินง่ายละ อันนี้ได้ง่ายสุดบ๊วยสุดจะเป็นอันนี้ Quality 1ไอตัวสีแดงๆลูกกลม มันจะเพิ่มเป็นไซฮาแกล็กให้ นี่ครับ มันก็ได้เป็น Fancy ได้ Candy ได้ Sweet แล้วก็บอกว่าอะไรได้บ้าง Fancy Candy ได้อะไรบ้าง มีโอกาสสุ่มได้เป็น Soul Trigger Spirit Orb ก็ว่ากันไปตามที่สุ่ม Candy ก็ได้เป็น Charge Glack Point อย่างเดียว 35,000 Fancy Candy เนี่ยอยากได้กันมากสุด แต่ก็โอกาสน้อย สุ่มครั้งละ 50,000 อันติน่า แล้วก็เมื่อ Pick a Free Saiha Spirit Kit อันเนี้ยจะต้องเข้าไปกดรับ มันจะขายของอยู่ที่ L2 Store ครับผม ช่วงนี้ยังสามารถกดเข้าไปกดรับได้อยู่นะครับผม L2 Store ครับผม เลือกหัวข้ออันบนว่า Special นี่ครับผม ไซฮากิ Spirit up to 1 per account กิจกรรมนี้จะหมดวันที่ 1 เดือน 9 ก็ยังพอมีเวลาอีกนิดหนึ่ง7วัน8วันนะครับผม กิจกรรมคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ